สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้น รับวาเลนไทน์กันเนอะ มาดูกันสิว่าวาเลนไทน์นี้จะมีเซอร์ไพรส์มีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณเนอะมีไพ่ให้เลือก3กองนะกองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธินะตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกตรงกับดวงชะตาของคุณมากที่สุดว่าวาเลนไทน์นี้จะมีเซอร์ไพรส์ใดนะมาต้อนรับ welcome คุณนะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะรู้สึกสดชื่นนะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลาย สัก3ลมหายใจนะ หายใจเข้าลึกๆเลื่อนขึ้นมานะอยู่ที่ระหว่างคิ้วค่ะเปิดดวงตาที่3นะ หายใจออกยาวๆเพ่งกระแสจิตมาให้ไพ่ช่วยบอกทีจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างวาเลนไทน์นี้ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดว่าเวลาวาเลนไทน์นี้เนาะ จะมีเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับคุณ หากคุณสับสนนะ รู้สึกว่าดึงดูดมากกว่า1กองฟังมากกว่า1กองไปเลยนะใครที่เด็ดเดี่ยวกองเดียวได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยเริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนอ่ะมาดูกันค่ะว่าเซอร์ไพรส์อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณรับวาเลนไทน์นี้นะสับสดๆกันเลยอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิหยิบไพ่3ใบนะคะใบที่1มาค่ะว้าวใบที่2มาค่ะอ้าวและใบที่3มาค่ะ โอเค อ๋อ congratulation นะต้องบอกเลยวาเลนไทน์นี้เตรียมตัวให้ดีทำบัตรคิวไว้ให้ดีเพราะมีโอกาสจะมีคนเข้ามาจีบมากมายเหลือล้นเนอะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะ ขอบคุณคนที่ทิ้งไป ขอบใจที่ทิ้งกันเพราะว่าวาเลนไทน์นั้นจะมีคนมาจีบคุณมากมายเหลือเกินเนอะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะ ต้องบอกเลยว่าหากว่าใครบางคนเขาเห็นใครบางคนมันดีกว่าคุณขอให้ขอบคุณเขาไปเลย ขอบคุณที่ทิ้งกันขอบใจที่ทิ้งไปเพราะว่ามีโอกาสว่าคุณจะได้แฟนใหม่ที่แซ่บมากกว่า มีโอกาสว่าจะมีแฟนใหม่ที่เป็นคนรวยนะคนร่ำคนรวยจะมีสายเปย์เข้ามาสู่ชีวิตมีโอกาสว่าคุณจะมีคิวนะคนที่จะเข้ามาจีบเป็นยาวเป็นหางว่าวมีโอกาสว่าจะมีใครหลายๆคนสนใจในตัวคุณอยากจะได้คุณมาเป็นแฟนอยากจะได้คุณมาเป็นคนของใจ เพราะนั้นแล้ววาเลนไทน์นี้เตรียมตัวทำบัตรคิวเตรียมตัวทำบัตรเชิญนะเตรียมตัวนะที่จะมีคนมาชื่นมาชอบมาชมนะมามอบของขวัญมาสารภาพรักมารู้สึกดีๆให้กับคุณอย่างมากมายมหาศาลเตรียมตัวเลยว่ามีโอกาสจะได้เจอสายเปย์เตรียมตัวเลยว่าจะได้เจอแฟนดีๆแฟนเป็นคนร่ำเป็นคนรวยเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกเลยวาเลนไทน์นี้มีโอกาสเหมือนถูกหวยจะได้เจอคนดีคนหล่อคนสวยเข้ามาในชีวิตนะใครทิ้งคุณไปใครที่นะ เลือกคนอื่น เชิญค่ะนะเชิญเลยเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ดีกว่า ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะจริงๆนะอ่ะมาดูกันที่กองที่2กันบ้างนะ มาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ที่จะรับนะต้อนรับคุณเลยนะในวาเลนไทน์จะเป็นอะไรหยิบ3ใบใบที่1มาค่ะว้าว ใบที่2มาค่ะว้าวใบที่3มาค่ะอ้าวโอ้ยโอ้ย congratulation วาเลนไทน์นี้จะมีข่าวดีใครหวังลูกมีลูกนะ วาเลนไทน์นี้เตรียมตัวเลยข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือมีโอกาสมีลูกมีโอกาสแต่งงานแฟนอาจจะขอแต่งงานแฟนอาจจะขอสมลึกกึกกึ๋ยด้วยนะทำให้มีโอกาสมีลูกมีโอกาสว่าจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดใหม่ๆที่ต้องบอกเลยแนบแน่นกว่าเดิม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ค่ะคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะขอแสดงความยินดีด้วยเลยเพราะว่าวาเลนไทน์นี้มีโอกาสมีลูกวาเลนไทน์นี้มีโอกาสแฟนขอแต่งงานวาเลนไทน์นี้ความสัมพันธ์แนบแน่นกระชับแน่นแฟ้นกว่าเดิม วาเลนไทน์นี้มีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาเพิ่มเติมกว่าเดิมนะมีโอกาสเหลือเกินนะต้องบอกเลยว่าอาจจะมีลูกอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ก้าวหน้าอาจจะขอแต่งงานอาจจะขอคบค้าสมาคมอาจจะขอเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอาจจะขอพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดใหม่ๆที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องเหงาแล้วจ้ะเพราะว่าวาเลนไทน์นี้ ต้องบอกเลยว่าชีวิตของคุณจะดีสดใสไม่เหงาอีกต่อไปเพราะจะมีคนมาเติมเต็มใจให้สดใสสวยงาม วาเลนไทน์นี้ไม่เหงาแน่นอนเพราะว่าจะมีคนมาออดอ้อนอยู่ใกล้ๆมีโอกาสว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่จุดที่สดใสสวยงามอาจจะขอแต่งงานหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีลูกหรือว่าอาจจะถ้าวางแผนมีลูกก็มีโอกาสมีได้ในวาเลนไทน์นะหรืออาจจะเซอร์ไพรส์ได้รู้ข่าวว่ามีลูกในวันวาเลนไทน์ก็ได้นะอ๋อ congratulation เลยนะวาเลนไทน์นี้เตรียมรับข่าวดีมีงานแต่งมีลูกแน่นอนว่านะใครแล้วก็นายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ โอเคโอเคโอ้โหไพ่มันแม่นแม่นแม่นมากๆเลยนะ มีโอกาสมีลงมีลูกออกมา ไพ่เน้นย้ำมาเลยตั้ง2ใบ3ใบเลยทีเดียวนะคะอ่ะต่อมากองสุดท้ายกันบ้างมาดูกันค่ะว่าวาเลนไทน์นี้จะมีข่าวดีมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณ3ใบนะจ๊ะใบที่1มาค่ะ โอ้โห ใบที่1มาก็สดใสสวยงามดูจะมีเวทมนต์คาถานะใบที่2มาจ้าโอเค โอเค และใบที่3มาค่ะ โอ้โหโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องบอกเลย congratulation นะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่วาเลนไทน์นี้ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอาจจะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตความรักเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสว่าสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมีโอกาสว่าจะมีข่าวดีคุณจะมีเสน่ห์มีออร่ามีราศีมีใครดีๆใครหลายๆคนอยากจะเข้ามาเติมเต็มชีวิตนะสุดท้ายขอดูพลังงานหน่อยซิขอดูพลังงานหน่อยเฮ้ยวาเลนไทน์นี้ต้องบอกเลยจะเป็นช่วงเวลาจุดเปลี่ยนของชีวิตนะจุดเปลี่ยนของชีวิตถ้าคุณโสดอยู่ต้องบอกเลย วาเลนไทน์ตั้งแต่เปลี่ยนวาเลนไทน์ไปพลังงานชีวิตของคุณจะดีขึ้น happy มีความสุขมากยิ่งขึ้นมีโอกาสว่าคุณจะได้เปิดรับสิ่งดีๆเปิดรับคนดีๆเข้ามาในชีวิตหรือการพาตัวเองไปเจอสังคมใหม่ๆไปเรียนรู้ผู้คนใหม่ๆจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีความรักดีๆเข้ามาส่วนถ้าเกิดว่าคุณสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลย วาเลนไทน์มีโอกาสเปลี่ยนสถานะ มีโอกาสว่าความสัมพันธ์จะพัฒนาไปสู่อีก step หนึ่งมีความก้าวหน้ามีความคืบหน้าในเรื่องของความสัมพันธ์ยิ่งคุณรักตัวเองดูแลตัวเองดีทำให้ตัวเองดูดีมีคุณค่ามีออร่ามีเสน่ห์มีความเบิกบานร่าเริงแจ่มใสมีโอกาสว่าความรักดีๆจะเกิดขึ้นทันใดในชีวิตคุณนะถ้าเกิดงอนกันอยู่นะต้องบอกเลยพอวาเลนไทน์มาถึงนะ เปลี่ยนจากวาเลนไทน์ไปความรู้สึกจะดีขึ้นหรืออาจจะมีโอกาสที่จะมาพูดคุยกันหรือทั้งคุณทั้งเขาอาจจะเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้นะแล้วก็มีโอกาสที่จะมาปรับจูนทำความเข้าใจหรือพัฒนาความสัมพันธ์หรือกลับมาดีกันเป็นไปได้เหลือเกินนะส่วนถ้าเกิดว่าดีกันอยู่แล้วต้องบอกเลยวาเลนไทน์นี้จะ happy มีความสุขเป็นช่วงเวลาของความสุขความสบายใจจะได้อยู่ด้วยกันจะมีพื้นที่นะที่ได้ทำอะไรร่วมกันและทำให้ชีวิต happy สดใสสดชื่นนะคะเป็นวาเลนไทน์ที่มีความสุขกายสบายใจสุขสงบทรงพลัง happy มีความสุขเหลือเกินยินดีด้วยนะคะ ใครแล้วคำนายอย่าลืมพิมพ์นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย